จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้างในขณะนี้ ทำให้มีผู้ป่วยจำนวนมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ได้จัดพิธีรับพระราชทาน เครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศ อัตราการไหลสูง ออกซิเจนไฮโฟลว์ พระราชทานจำนวน สิบสาม เครื่อง เพื่อเชิญไปมอบให้แก่โรงพยาบาลในสังกัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีร่วมในพิธี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี มีโรงพยาบาลในสังกัดที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน สิบแปด แห่ง โรงพยาบาลสนามหนึ่งแห่ง ซึ่งในขณะนี้ผู้ป่วยมีปัญหาระบบการหายใจจำนวนมากขึ้น จึงมีความจำเป็นต้องใช้เครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูงเป็นจำนวนมาก การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการนำไปใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตตามพระราชประสงค์ต่อไป